ระเบิดปิงปอง พลุยักษ์ กระสุนยาง และการฉีดน้ำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่บริเวณดินแดงกลายเป็นสมรภูมิ เกิดอะไรขึ้นที่บริเวณดินแดง ทำไมบริเวณนี้ถึงกลายเป็นสมรภูมิระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ชุมนุม วันนี้รายการ Why It Matters Now จะมาเล่าให้คุณฟังค่ะ Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นพื้นที่ดินแดง ทำไมจุดนี้ถึงเป็นจุดรวมของผู้ชุมนุมนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นแลนด์มาร์คบ้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือว่ากรมทหารราบที่หนึ่งนี้เอง ซึ่งที่ผ่านมานะคะ แกนนำก็พยายามที่จะนัดรวมตัวที่บริเวณจุดนี้ เพื่อเป็นจุดประสงค์ว่าจะไปไล่พลเอกประยุทธ์ออก ซึ่งครั้งแรกนะคะที่มีการนัดชุมนุมที่จุดนี้ก็คือม็อบวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกา แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะนัดรวมตัวที่จุดนี้ได้ เพราะว่ามีการกั้นคอนเทนเนอร์และก็รั้วลวดหนามที่แน่นหนามาก ทำให้ผู้ชุมนุมไม่สามารถเดินทางไปได้ หลังจากนั้นนะคะ กลุ่มรีเดมเองก็ได้นัดชุมนุมที่บ้านพลเอกประยุทธ์อีกครั้งนะคะ ซึ่งในวันนั้นแม้ว่าจะเดินทางไปที่จุดนั้นได้ แต่ก็จบด้วยการสลายการชุมนุมที่รุนแรง และเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ได้ใช้กระสุนยางนะคะ ในการปราบปรามผู้ชุมนุมด้วย ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีการนัดชุมนุมอีกหลายครั้ง ซึ่งบางครั้งเองก็ได้รวมตัวกันไปที่บ้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ก็จบลงด้วยการสลายการชุมนุมที่รุนแรง หลังจากนั้นนะคะ ไม่ว่าจะมีการชุมนุมที่นัดที่บริเวณนี้หรือไม่ก็ตาม หรือว่าเป็นคาร์ม็อบเองก็ตาม ก็จะมีมวลชนกลุ่มหนึ่งที่มารวมตัวที่บริเวณดินแดงในช่วงเย็นทุกครั้ง และมีรูปแบบการแสดงออกที่เริ่มแตกต่างออกไปนะคะ โดยภายหลังได้มีการนิยามกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มทะลุแก๊ส หรือกลุ่มเยาวรุ่นทะลุแก๊สค่ะ ก็เป็นเวลากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่บริเวณดินแดงเป็นจุดชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊ส รวมถึงยังมีการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ในเกือบทุกๆวัน โดยการชุมนุมที่บริเวณจุดนี้นะคะ จะเป็นไปโดยไม่มีแกนนำ ไม่มีการปราศัย ไม่มีการนัดแบบกิจจลักษณะ รวมถึงยังมีการใช้อาวุธไทยประดิษฐ์เพื่อตอบโต้อำนาจรัฐ อย่างการใช้ประทัด การมีพลุยักษ์ หรือการยิงหนังสติ๊กเองก็ตามนะคะ โดยมีข้อเรียกร้องว่าให้นายกประยุทธ์ลาออกไป ขณะที่เจ้าหน้าที่เองนะคะ ก็มีการสลายการชุมนุมโดยใช้อาวุธกระสุนยาง แก๊สน้ำตารวมถึงรถจีโน่ฉีดน้ำนะคะ รวมถึงมีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย แล้วใครคือผู้ชุมนุมที่มาอย่างบริเวณดินแดง จุดนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราพบว่าเป็นชนชั้นล่างที่ได้รับผลกระทบจากสภาพเศรษฐกิจ และก็สังคมการเมืองนะคะ โดยจากการที่เราเป็นนักข่าวแล้วก็ได้ไปลงพื้นที่ดินแดงในหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้ชุมนุมในบริเวณนี้นะคะ ก็พบว่ามีกลุ่มเด็กที่เด็กมาก ๆ อย่างอายุ สิบ ขวบ สิบสอง ขวบ ไปถึงกลุ่มคนส่วนใหญ่ที่เป็นวัยรุ่นนะคะ ซึ่งหลายคนก็ได้บอกกับเราว่าเขาเติบโตมาในระบอบประยุทธ์ บางคนก็หลุดออกจากระบบการศึกษาไม่ได้เรียนทั้งที่อยู่ในวัยเรียน บางคนตกงานหางานทำไม่ได้ แล้วก็มีความคับแค้นใจภายใต้ระบอบการเมืองแบบนี้นะคะ โดยลักษณะของพวกเขาก็มักจะขับขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันเป็นกลุ่มเพื่อน เป็นเพื่อนๆแถวบ้านบ้าง เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกัน มาจากหลากหลายพื้นที่มากโดยที่ไม่ใช่พื้นที่ดินแดงเลย อย่างเช่น บางแค พระประแดง นครปฐม แล้วแม้ว่าจะไกลแค่ไหนเขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะมาชุมนุมที่บริเวณนี้ในทุกๆวัน
แม่ตกงานทำงานไม่ค่อยได้ขายของไม่ค่อยออก แต่ต้องตั้งร้านบางครั้งร้านก็ตั้งถึงดึกตอนนี้ก็ต้องรีบเก็บพวกคนแม่ค้าแม่ขายเขาขายดึกดึกดื่นดื่นเขาก็จำเป็นเหมือนกันเคอร์ฟิวว่า ไม่ได้ช่วยอะไรมากคนก็ติดเยอะเหมือนเดิมเสียไปตั้งกี่คนครอบครัวไหนเขาเสียไปมั่งก็ไม่รู้วัคซีนก็แจกไม่ทั่วถึงเขามานั่งสนใจแล้วเขาอยู่ของเขาผมก็ต้องมานั่งดิ้นรนกันเอง
พูดหูซ้ายทะลุหูขวาดีกว่าพี่เรียกได้ว่าเขาไม่รับฟังอะพี่พ่อแม่เราก็หนึ่งตังค์ก็ไม่ค่อยมีพี่ว่าเศรษฐกิจแบบเนี้ยบริหารอะไรก็ไม่ดีอะพี่เราถึงออกมาไล่ผมยังได้แค่ชีวิตวัยรุ่นผมคืน
ผมโตมาในยุคประยุทธ์
ในขณะที่การสลายการชุมนุมในบริเวณนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีอาวุธครบมือทั้งการใช้แก๊ส การใช้กระสุนยาง การใช้รถจีโน่ที่ฉีดน้ำผสมสารเคมี รวมถึงการจับกุมผู้ชุมนุม การใช้ความรุนแรง ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ผู้ชุมนุมเป็นเยาวชน และพบว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา มีเยาวชนถูกจับกุมมากกว่า หนึ่งร้อย รายแล้ว และในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเองก็เป็นวันที่มีผู้ชุมนุมถูกจับกุมมากที่สุดถึง เจ็ดสิบแปด รายในวันเดียวการสลายการชุมนุมเหล่านี้นะคะ ยังกระทบกับบ้านเรือนประชาชนในบริเวณนั้นในแฟลตดินแดง มีคนที่โดนลูกหลง มีการเข้าไปค้นเต็นท์แพทย์อาสา รวมถึงการคุมตัวแพทย์อาสา การคุกคามสื่อมวลชนนะคะ สั่งให้ปิดไลฟ์ การสั่งให้ออกจากพื้นที่หลังเวลาเคอร์ฟิว รวมไปถึงการจับกุมตัวสื่อภาคประชาชนโดยบอกว่าเป็นสื่อปลอม ยังไม่รวมถึงเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในบริเวณนั้น อย่างเช่นการถูกยิงของเยาวชนที่หน้าสอนอดินแดงเมื่อวันที่ สิบหก สิงหานะคะ หรือการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถชนผู้ชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ เป็นการสลายการชุมนุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ในช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ แล้วฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจพูดถึงเหตุการณ์ที่ดินแดงว่าอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ รองโฆษกตำรวจเองก็พูดถึงการปฏิบัติการสลายการชุมนุมว่าพยายามปฏิบัติการจากเบาไปหนัก แล้วก็ตระหนักถึงความปลอดภัยของประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้น รวมถึงพูดถึงผู้ชุมนุมว่ามีการใช้ความรุนแรงอย่างการโยนระเบิดเข้าไปในสถานที่ราชการ มีการเผายาง มีการทำลายสถานที่ต่างๆ จึงต้องปฏิบัติการแบบนี้นะคะ ขณะเดียวกันนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองก็พูดถึงเหตุการณ์ที่ดินแดงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพยายามให้เหตุการณ์เหล่านี้จบภายในเดือนตุลาคม ซึ่งเราคงต้องมาติดตามกันนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะใช้วิธีการแบบไหน หรือทำยังไงให้เหตุการณ์นี้จบแบบที่เขาบอกได้ และมันจะจบแบบนั้นจริงไหมนะคะ รวมถึงนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะคะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเองนะคะ ก็ยังได้เข้าสภาไปที่กมธ.ตำรวจ เพื่อเข้าชี้แจงถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุม ซึ่งผบชนเนี่ยก็ใช้คำพูดเหมือนรองโฆษกเลยว่าเนี่ยการปฏิบัติการสลายการชุมนุมเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนแล้ว แต่ว่าก็จะให้ขอฝอมีความระมัดระวังมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์ ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็มีการพูดถึงความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าต่อจากนี้ถ้าขอฝอคนไหนนะคะ ทำความรุนแรงกับประชาชนก็จะให้เป็นการรับผิดชอบด้วยตนเอง ไม่ใช่เป็นการรับผิดชอบทั้งสังกัดแล้วด้วย ด้านโฆษกของกมธ.ตำรวจนะคะ ก็ออกมาสรุปถึงเหตุการณ์ที่ดินแดงเช่นกัน โดยบอกว่าจากการติดตามเหตุการณ์การชุมนุมเนี่ยมองว่ากลุ่มทะลุแก๊สนะคะ ไม่ถือเป็นผู้ชุมนุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถือเป็นการก่อการจลาจลนะคะ เพราะว่าไม่มีแกนนำ ไม่มีข้อเรียกร้อง ไม่มีเป้าหมายทางการเมืองที่ชัดเจน รวมถึงยังพบว่ามีการใช้กำลัง มีการใช้อาวุธทำลายเจ้าหน้าที่รวมถึงว่ายังมีกลุ่มเยาวชนหรือว่าคนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีเนี่ยเข้าร่วมด้วย หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ดินแดงตลอดหนึ่งเดือนนะคะ ก็มีข้อถกเถียงมากมายเกิดขึ้นว่าการชุมนุมที่บริเวณเนี้ยเป็นสันติวิธีหรือเปล่า หรือว่าเป็นการใช้ความรุนแรง ซึ่งจากการที่ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับน้องๆที่อยู่ในพื้นที่ชุมนุมอ่ะ เขาก็บอกถึงสันติวิธีกับเราว่า เขาพยายามจะสันติที่สุดแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคยฟังเสียงของพวกเขาเลย
ก็เหมือนกับว่าเราโดนปิดกล่องอะพี่เราทำอะไรไม่ได้ อย่างรุ่นน้องผมโดนกระทืบอะพี่พูดได้เลยว่าโดนกระทืบคอฝอกระทืบเขาจับทำไมเขาถึงไม่จับเฉยๆอะทำไมเขาต้องกระทืบเราทำไมเขาต้องฟาดเราพี่ทำไมเขาต้องยิงเราเขาบอกว่าเราใช้ความรุนแรง ถามว่าเรามีแค่อะไรเรามีแค่ประทัด แต่เขามีปืนพี่
เช่นเดียวกับบทสัมภาษณ์ของคุณภัควดีวีระภาสพงศ์นะคะ นักวิชาการสันติวิธีที่ดิวันโอวันสัมภาษณ์ไว้นะคะ ก็พูดถึงนิยามของสันติวิธีไว้ว่า คือการไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตนะคะ รวมถึงมนุษย์และสัตว์ รวมถึงไม่ทำลายทรัพย์สินข้าวของที่ไม่เกี่ยวข้องกับคู่กรณีนะคะ รวมถึงเธอยังมองว่าการที่มีอารมณ์โกรธ การตอบโต้ปะทะกับเจ้าหน้าที่เนี่ย เป็นการต่อสู้ปกติที่เกิดขึ้นในสังคมโลกนะคะ รวมถึงเธอยังตั้งคำถามไว้ว่าเออเมื่อเผชิญหน้ากับความรุนแรง การปะทะ การถูกกระทำมายาวนานเนี่ย มันย่อมมีอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ อย่างเช่นที่เจ้าหน้าที่ยิงกระสุนยางมา แล้วมีการตอบโต้ด้วยการขว้างขวดน้ำกลับไปเนี่ย อย่างเงี้ยถือเป็นสันติวิธีหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอะนิยามสันติวิธีที่แคบเกินไปเนี่ย สุดท้ายแล้วจะทำให้ผู้ที่ถูกกระทำหรือว่าอารมณ์โกรธที่เรามีไม่สามารถตอบโต้อะไรเจ้าหน้าที่รัฐได้เลยหรือเปล่า สำหรับเหตุการณ์การชุมนุมที่ดินแดงนะคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีการชุมนุมทุกวันอย่างนี้ไปถึงอีกเมื่อไหร่ รวมถึงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถปราบปรามหรือว่าจัดการการชุมนุมเนี้ยภายในเดือนตุลาอย่างที่เขาพูดไหมนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเราสามารถยืนยันได้ว่าเขาคือผู้ชุมนุมนะคะ เพราะว่าเขามีข้อเรียกร้องในการให้พลเอกประยุทธ์ลาออก และการที่จะยุติเหตุการณ์ที่บริเวณเนี้ยได้ เขาก็บอกเองว่าง่ายมากๆเพียงแค่บรรลุข้อตกลงที่นายกลาออกเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าการชุมนุมพื้นที่บริเวณดินแดงเนี้ยยังเกิดขึ้นต่อไปทุกวัน สิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องทำนะคะ คือการสลายการชุมนุมตามหลักสากล คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน สิทธิเยาวชน และเปิดพื้นที่เจรจา รวมไปถึงว่าไม่คุกคามแพทย์อาสาและสื่อมวลชนด้วย ติดตามรายการ Why It Matters Now รายการที่จะมาสรุปข่าวให้เกี่ยวกับคุณได้ทุกวันเสาร์ทุกช่องทางของ The Matter ค่ะ Why It Matters Now คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ